สวัสดีครับพวกผมนะภูในช่องวีนะวันนี้นะกลับมาแล้วครับกับเกม Minecraft นั่นเองเย่ซึ่งวันนี้นะเรากลับมาอีกแล้วครับใน map BedWars นะครับเราจะมาเล่น BedWars กัน วันนี้นะทุกคน ซึ่งก็อ่ะวันนี้เรากลับมาเป็น BedWars แล้วจากคราวที่แล้วนะทุกคนเรานะได้ขึ้นได้เข้าไปเล่นใน BedWars นะทุกคนแล้วเราก็แพ้อย่างราบคาบเลยนะ แต่ยังไงก็ตามนะทุกคนวันนี้เราจะมาแก้ตัวกันใหม่ครับ อ่ะโอเคอ่ะเกมกำลังจะเริ่มพอดีเลย ปึ๊บลองดูดิ โอเคไม่มีอะไร อ่ะโอเค เกมเริ่มแล้ว โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค เอ้าเฮ้ย เขาตายกันไวจังอ่ะ เขาตายกันอย่างไวเลยทุกคน เขาน่าจะนี่กันนะคนน่าจะเกมเร็วนะ ผมว่าผมรีบไม่เบาแล้วเดี๋ยวผมรีบเกมเร็วบ้างเหรอ ใช้สี่อัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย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  โอ้ยเพื่อนมันบุกมันบุก มันบุกเพื่อนมันบุก เก็บก่อนแล้วเดี๋ยวเราแบบเก็บ โอเค ผมว่าผมเราต้องอัปเดตอัปเกรดนะทุกคน ปึ๊บโอเค โอ้ยเกือบไม่รอดทุกคนเมื่อกี้ กี้ถ้าถ้าเมื่อกี้เพื่อนมาช้ากว่านี้นะเราน่าจะแพ้ไปแล้วนะทุกคน อย่างลากคาบไปแล้วทุกคน ปึ๊บไป เอา นี่ก่อน ผมขอไปเอาพวกนี้ก่อนดีกว่า เมื่อกี้ผมไม่รอดนะทุกคน โอ้ย ปึ๊บ มีเพชรห้าอันพอดีเลยแปลว่าเราสามารถอัพต่อไปได้แล้วนะทุกคน แค่ตอนนี้ผมว่าเราควรจะอัพไอ้พวกนี้ให้ได้ก่อนนะ โอ้ย อัพ แล้วเราเรารีบอัพแล้วก็รีบอ้าวอัพได้แล้วหรอ โอ้ง่าย แต่แล้วเราต้องหาของมาอัพตรงนี้ด้วย แต่ก่อนจะหาของมาอัพตรงนี้เราต้องอัพเกรด ตัวเราก่อน ปึ๊บ อัพเกรดกันตรงนี้ด้วยนะทุกคนเนื่องจากถ้าเราไม่กันตรงเนี้ย เราจะแพ้ได้นะทุกคน กันบ้านแล้วนะ เรารีบกันบ้านเราก่อนดีกว่า ผมผมไม่ชอบทุกคนเวลาแบบอยู่ดีๆแบบ มีคนวิ่งมาแล้วเฮ้ยเพื่อนสวัสดีแล้วปู้มบ้านเราเลยอะไรเงี้ย แล้วถ้าทุกคนเล่นเบสบอลทุกคนก็น่าจะเคยเจอนะทุกคนแบบอยู่ดีวิ่งมาแล้วบูมบ้านเราเลยอะไรเงี้ย แล้วผมพูดอะไรอยู่เนี่ยเอาเถอะ ปึ๊บเก็บอันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเกาะกลางกันดีกว่าครับ ปึ๊บ รีบมาหาของเกาะกลางโอ้ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เขาไม่มาเอาของนะคนเราต้องรีบๆนะแล้วก็รีบกลับแล้วก็รีบไปอัปเกรด แล้วก็จะเสร็จ เราก็จะได้ของมาอัพกันบ้านเพิ่ม เยี่ยม โอ้ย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  ไปแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ใครมาบ้านเราอะ ไม่อยากเข้าไปทุกคนกลัว กลัวน่ากลัวมากอะเขาน่ากลัวมากอะ เขาน่ากลัวมากเลยทุกคนบ้านเขาอะ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยอยากเข้าไปหาเขานะแต่เอาเถอะ เพราะว่าผมต้องครับนี่มา ฮึบฮึบ ค่อยๆวางนะทุกคน เอารีบวางก่อนดีกว่า สอง เราต้องกันบ้านด้วยนะทุกคนถ้าไม่เราไม่กันบ้านเดี๋ยวบ้านเราบึ้มนะแล้วเราก็เกิดใหม่ไม่ได้ โอ้ ฮึบขอของขอของฮึบนั่นแหละต้อง ไม่มีใครเก็บอะไรไว้ไหมไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา ของนี่ ชึบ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  ฮะ โอเคถือว่าเรายังมีเกาะใช้นะทุกคน ถึงไม่ใช่เป็นเกาะดีก็เถอะเราไม่ได้สายไปบู๊อยู่แล้วนะทุกคน เราแบบสายแบบกันบ้านอะไรอย่างงี้ แบบไม่ได้แบบ แต่จะเข้าไปบู๊แบบ โอ้ยกระโดดฟาดตุ้มตุ้มตามตามอะไรอย่างงี้ไม่เอานะคุณเพราะมันผมผมผมยังไม่เก่งอะ ผมยังแบบเออยังไงดีอะผมเรียกว่า ผมยังไม่ค่อยเก่งในด้านไม่ได้ค่อยชำนาญในด้านนี้แล้วกัน โอเค โอเค เฮ้ยเอาว่าไงเนี่ยเอ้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 ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย บ้าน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 บึ้มบ้านบึ้มบ้านบึ้มบ้านโดนบึ้ม บ้านโดนบึ้มบ้านโดนบึ้มบ้านโดนบึ้ม เฮ้ยไอ้หนุ่มมาไงอะ บ้านเราโดนบึ้มทุกคนเมื่อกี้ มาจากไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้เขามาจากไหนอะทุกคน แล้วเขาก็มาบึ้มบ้านเราเออ เอาดักดัก เอาเก็บเก็บพวกอันนี้ก่อนแล้วกัน เพชร เพชรเอาไปทำอะไรได้อะ ธนู ลืม เก็บ เก็บ หนึ่ง สอง สาม ที่ขาดเพชรพอ แล้วเดี๋ยวเรา หาของ เฮ้ย ตกใจหมด โอเค งั้นเราไปเอาฝั่งนู้นก็ได้ไม่เป็นไร เอ๊ะ อะไรอะ ผมว่าเรายังไม่ต้องห่วงเท่าไหร่ เรายังไม่ต้องห่วงเท่าไหร่นะทุกคน เพราะตอนนี้ เรายังไม่โดนจู่โจมอะไรจากที่ไหนนะ ผมเจ้าเขาว่าอาจจะมาบุกบ้านเรานะเพราะว่าผมเอาเหล็ก ผมจะลองไป ลองแบบกระโดดเข้าไปฟันจับจับจับนะ เราจะเสียเพชรไปได้เพราะฉะนั้นผมจะไม่เสี่ยง ผมควรจะมีอะไรสักอย่างไปขุดนะ ปึ๊บ เอามาสองอันเลย แล้วเราก็เก็บขวาน เก็บขวานไว้ เอาแพ็คมา ปึ๊บ เดี๋ยวทุกคนดูนะ ดูนะผมจะทำอะไร เดี๋ยวผมดูทำอะไรดู เดี๋ยวผมทำอะไรดู ผมเอาอันนี้มา ปึ๊บ ไปเลย ทุกคนดูนะครับ ดูนะ ดูนะ ทุกคนดูนะ ดูนะ ดูผมนะ ดูผมนะ ดูนะทุกคน เกือบ อู้ อู้ เกือบแล้ว อุ้ย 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 ไปทำลายสะพานเขา โอ้โห เจ๋ง เขาบุกได้เลยครับทุกคน เขาบุกได้เลยทุกคน อ่า เรียบร้อย ขุดเร็ว โอเค ขุดเร็วละ ผมว่าผมเอา เก็บของก่อน ปึ๊บ ผมอยากจะไปบุกบ้านเขา แต่ผมไม่รู้จะไปบุกเขาบ้านเขายังไงอะ ว่าผมทำงี้ดีกว่า ปึ๊บ อ๋อ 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 ต่อเลย เอาต่อเลย ไม้หุ้มอยู่ทุกคน ผมว่าเราต่อสะพานไปไม่น่าจะไหวนะคน ผมว่าวิ่งเข้าไปเอาเอาระเบิดยัดแล้วก็ขุดเลยแล้วกัน แต่ตอนนี้ต้องหาเก็บอันนี้ก่อน ไอไอเหล็กนะทุกคน เพื่อจะเอาเตรียมตัวทำระเบิด แล้วก็ระเบิดยัด แล้วก็วิ่งเข้าไปขุด ตัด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 เอานี่ เอาระเบิดมานี่ เอ่อ เอานี่ เตรียมยัดทุกคน เตรียมเข้ายัดเลย เดี๋ยวเรายัดยัดแล้วขุดป๊ะป๊ะป๊ะแปะปาม น่าจะไหวอยู่ ผมว่าผมจะไม่ตายโง่ๆ เดี๋ยวผมยัดโชว์เดี๋ยวผมยัดโชว์ทุกคน นะ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนเพื่อนจัดการเลย ผมจะฝากเพื่อนจัดการต่อนะคน อุ้ย แต่เรายังได้ของคืนนะ ของเรายังไม่หายนะทุกคน เอาเอาดาบก่อน ปึ๊บ เฮ้ย ใครบุก โอเคไม่มีนะทุกคน ผมจะไม่ ผม ผมจะไม่เข้าบุกคน ผมจะบุกเขา <laughs> เราก็ เล่นไปบุกเขาตลอดนะทุกคน ผมว่าเราไม่ควรจะทำอย่างนี้ ผมว่าเก็บก่อน เพราะเราควรจะไปเกาะกลางก่อนแล้วควรไปเอาของนะ ไปหาของ แล้วผมเข้าเกาะเขามั่งเลย ดีไหมทุกคน เฮ้ย ดีดีดีผมชอบ ผมชอบทีนี้ หวังว่าเขาจะไม่มีคนกัน อือหือ ไม่มีก็บ้าแล้ว แต่ก่อนอื่น อุ้ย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 อ้าว อิ๊ว เราเห็นเขาแล้ว เราเห็นเขาแล้ว เขาบุกมาแล้ว เขาบุกบ้านเขาแล้วอ่ะ เขาบุกเขาคนอื่นแล้วว่ะ อ่ะ ยังไงจังหวะนี้ผมมีเอเมอรัลด์แล้วไงต่อ จังหวะนี้ยังไงผมเอาเอเมอรัลด์ไปทำได้ได้ทุกคน เอเมอรัลด์ไปทำได้ได้อะ เฮ้ย แตก วันนี้มา วันนี้มา อื้อหือ นะผมขออนุญาต ตอนนี้จะเป็นจังหวะที่ผมต้องรีบทำแล้วนะทุกคน ผมจะรีบทำอะไรงั้นเหรอครับ รีบกันเตียงสิครับ ผมจะรีบกันเตียงด้วย เขาเรียกว่า เอ่อ ออกซิเดียนนะทุกคน ตานี้นะ ตานี้น่าจะ น่าจะได้อยู่นะทุกคน ผมจะกันเตียงด้วยออกซิเดียนก่อน ปัด เนียนๆทุกคนเนียนๆ เออ เนียนๆเลย เนียนครับเนียน จังหวะนี้ยังไง เนียนๆไปก่อนนะทุกคนตอนนี้ อีกไม่มากนะทุกคน น่าจะได้ละ อีกไม่กี่บล็อกนะทุกคนก็จะน่าจะครบแล้ว ผมต้องไปเก็บเพิ่มนะ น่าจะบล็อกด้านบน น่าจะเหลือด้านบนนะทุกคนที่เราต้องได้นะ ที่เราต้องไปเอา เออ อีกประมาณสองอัน แปลว่าต้องใช้สี่บล็อก สี่ emerald เพื่อจะได้อันละสองอัน แล้วเราก็จะบ้านเราก็จะแข็งแกร่ง โดยไม่มีใครสามารถขุดได้ แม้แต่โดนระเบิดก็ไม่ได้ บอกเลยทุกคน น่าจะบ้านเราน่าจะแข็งมาก หวังว่านะ โอเค เพื่อนหยิบแล้ว ไม่เป็นไร เรามีเยอะละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน เราไปทำการบ้านต่อ แต่ออกซิเจนกันบ้านก็น่าจะดีนะทุกคน เพราะว่ามันจะได้ เอ่อ ปลอดภัย ใช่ ปลอดภัย ปึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาขุดกันบ้านก่อน ปึ๊บ เฮ้ย ไปบุกบ้านนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนบุกบ้าน เพื่อนมีคนบุกบ้าน มีคนบุกบ้าน บุกบ้าน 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 เกือบไม่รอดแล้วทุกคน โอ้โห เอา เฮ้ย เอา บ้านโดนระเบิดเฉย บ้านโดนเฉยเลยทุกคน ตรงนี้ โอเค รีบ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 เราต้องรีบแล้วทุกคน แข่งกับเวลานะ ปึ๊บ โอเค เก็บได้ เก็บ เก็บไปรอบ เก็บไปรอบ เอานี่มา แล้วก็กัน คราวนี้เราอาจจะมีสิทธิ์ชนะสูงนะทุกคน เพราะว่าเรากันได้แบบโหดมาก เพราะเรามี obsidian นะทุกคน ถึงใครจะมาทุบบ้านเราก็ไม่ได้นะ ไม่แตะนะ เพราะว่าเขา เพราะบ้านเรามี obsidian นะ โอเค ทุกคนยังไหวอยู่ เราต้องไปทุบบ้านคนอื่นบ้างนะทุกคน ฮึบ เก็บนี่ก่อน โอเค ผมว่าผมจะไปทุบบ้านคนอื่น แต่ก่อนจะไปทุบบ้านคนอื่นผมขอหาของผมก่อน เช่นพวกลูกบอลระเบิดอะไรเงี้ยทุกคนก็น่าจะหาไว้ก่อนก็น่าจะดีนะ ไม่มีใครเก็บทองมาเลยทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีไม่มีใครเก็บของอะไรมาเลย โอ้ผมเอาหาไม้ดีกว่า เอาไม้ไปแล้วก็แอบย่องไปทุบนะทุกคน น่าจะเนียนๆอยู่ เฮ้ย เก็บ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  เก็บ เอ้าเฮ้ย เอ้า อะไรอ่ะ อ่า แตกหมดทีม อ้าว เรียบร้อย <sighs> มันเหมือนเป็นระบบอะไรอย่างนะคุณเวลาแบบมันมี เขาเรียกว่าแบบมัน late late game แล้วเขาก็จะทำให้บ้านแตกให้หมดนะ มันก็จะได้ เออ ยังไงเขาเรียกว่าไงเนี่ย จะได้เท่าเทียมมั้ง ไม่รู้เท่าเทียมอะไร เอา emerald knockback สอง สอง emerald ผมว่าผม เฮ้ย ออกไป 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 สวย หล่น เฮ้ย เออ เรียบร้อยทุกคน ร่วงเลย โอ้โห เราตายหมดเลยทีมเลยทุกคน โอ้โห โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมเลยทุกคน เออ ไป ไปออกก่อน ออกก่อน ไปพัด ไปพัด โห เป็นแมตช์ที่ยาวมากทุกคน ยาวนานจริงๆ เอ้ย โอเค ทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ